สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณลุง ซึ่งคุณลุงนั้นเป็นคนที่ไม่กลัวผี ไม่เชื่อเรื่องผี และไม่เคยเจอผีในชีวิต 30 ปีที่ผ่านมา เพราะคุณลุงคิดว่าผีนั้นไม่มีจริง จนมาเจอเข้ากับเหตุการณ์นี้ คุณลุงเองก็อธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไร เรื่องเกิดขึ้นเมื่อราวๆ3 อาทิตย์ก่อน ลูกสาวคนโตของคุณลุงนั้นที่ป่วยต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง รักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งหมด 5 วัน ทุกอย่างก็ปกติมาโดยตลอด จนคืนก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล ในคืนนั้น ระหว่างที่คุณลุงกำลังสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ คุณลุงก็ฝันว่าตัวเองนั้น เดินไปที่ประตูห้อง แล้วก็เปิดม่านเล็กๆตรงประตู พอส่องออกไป ก็เห็นคนมามุงหน้าห้องเยอะแยะเต็มไปหมด มีทั้งหญิงและชาย ชะโงกหน้ากันมาจ้องที่คุณลุง คุณลุงที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก จนสะดุ้งตื่นขึ้น มองดูนาฬิกาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 2:00 พอดี จังหวะเดียวกัน ลูกสาวของคุณลุงที่นอนอยู่นั้น ก็ลุกขึ้นยืน โดยที่ตาของเธอยังปิดอยู่ ทำปากขมุบขมิบ คุณลุงเองก็ถามว่า ทำอะไรลูก แต่ลูกสาวของเธอนั้นก็ไม่ตอบ ทำปากขมุบขมิบ ไม่ลืมตาอยู่อย่างนั้น คุณลุงก็ตกใจมาก รีบไปตามพยาบาลมา พอกลับมาลูกสาวของคุณลุงนั้น ก็นั่งอยู่ในท่าคุกเข่า คุณลุงกับพยาบาลก็พยุงลูกสาวขึ้น คุณลุงก็คิดไปเองว่าลูกสาวของเธอนั้นคงจะละเมอ และเหตุการณ์นี้ก็จบไป แต่พอลูกสาวของเธอนั้นได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่าลูกสาวคนเล็กก็ตัวร้อนจัด ไข้ขึ้นสูง เมื่อเป็นแบบนั้น คุณลุงเลยต้องพาลูกคนเล็กกลับไปเข้าโรงพยาบาลเดิมทันที หลังจากที่ลูกคนโตเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลได้ไม่ถึงวัน ลูกสาวคนเล็กของเธอนั้นได้เข้าแอดมิดตอนประมาณ 3 ทุ่ม โดยเธอมีไข้ขึ้นสูง ร้องไห้งอแงตลอดเวลา จะต้องอุ้มไว้ตลอด ในคืนนั้น คุณลุงกับพี่ชายที่เป็นคนอยู่เฝ้า ผลัดกันช่วยดูแล ส่วนสามีของเธอนั้น ดูแลลูกคนโตอยู่ที่บ้าน จนกระทั่งตอนประมาณ 1:00 กว่าๆ พี่ชายของคุณลุงก็บอกว่า เดี๋ยวขอนอนก่อนนะ พรุ่งนี้ต้องรีบไปทำงานแต่เช้า ซึ่งคุณลุงก็โอเค บอกให้พี่ชายของเธอนอนได้เลย เขาก็เลยนอนอยู่ตรงโซฟาในห้อง สักพักพยาบาลก็พาลูกสาวไปเช็ดตัว คุณลุงก็เดินตามไปโดยทิ้งพี่ชายไว้ในห้อง หลังจากเช็ดตัวเสร็จ คุณลุงก็อุ้มลูกสาวกลับเข้ามาในห้อง ตอนนั้น ลูกของคุณลุงก็ร้องไห้ตลอดไม่ยอมให้วาง คุณลุงพยายามปิดไฟให้มืดเพื่อที่จะให้ลูกได้นอน แต่ลูกของคุณลุงนั้นก็ยังคงร้องอยู่แบบนั้น สักพักไม่นาน พี่ชายของคุณลุงที่นอนอยู่ ก็ละเมอพูดขึ้นมา ในทีแรก ฟังเหมือนเสียงร้องไห้ พูดอะไรพึมพำไม่รู้เรื่อง แต่พอคุณลุงฟังดีๆ มันกลับกลายเป็นเสียงของผู้หญิงแก่ พูดด้วยอารมณ์สนุกสนานชอบใจ เป็นน้ำเสียงที่ยาน แบบคนที่แก่มากๆ เมื่อคุณลุงได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะเกิดมาในชีวิตไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน คุณลุงเลยตะโกนเรียกพี่ชาย จนพี่ชายก็ลุกขึ้นมา คุณลุงก็ถามว่า เมื่อกี้พูดอะไร แต่พี่ชายก็ถามกลับว่า ได้ยินว่าอะไรล่ะ คุณลุงก็เล่าสิ่งที่ได้ยินให้พี่ชายฟัง แต่พี่ชายของเธอก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้น ต่างคนก็ต่างเงียบมองหน้ากัน ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลา 2:00 กว่าๆพี่ชายของคุณลุงนั้นก็ทำหน้าอึกอักเหมือนอยากจะบอกอะไร คุณลุงก็รีบบอกพี่ชายว่า อย่าเพิ่งเล่านะ รอเช้าก่อน จนในตอนเช้าพี่ชายของคุณลุงก็ออกไปทำงาน ส่วนคุณลุงก็อยู่ติดต่อพยาบาลทำเรื่องขอย้ายห้อง พยาบาลได้ถามคุณลุงว่า ทำไมถึงอยากจะย้าย ซึ่งเธอก็ตอบว่าอยากได้ห้องที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีพยาบาลอีกคนถามมาว่า คุณแม่เจอหรอคะ ทีนี้ คุณลุงก็ได้เล่าให้พยาบาลฟัง และก็ถามว่า ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า พยาบาลกำลังจะตอบคำถามแต่คุณลุงก็ห้ามไว้และบอกว่า อย่าเพิ่งเล่า ขอให้ได้ห้องใหม่ก่อนแล้วค่อยเล่า พอทำเรื่องเปลี่ยนห้องได้แล้วก็ย้ายไปห้องใหม่ คุณลุงเลยรีบโทรไปถามพี่ชายว่า เมื่อคืนเจออะไร พี่ชายก็เล่าว่า เมื่อคืนพอล้มตัวลงนอน ยังไม่ทันหลับตาดี หลังจากที่คุณลุงเดินตามพยาบาลออกไป จู่ๆไฟในห้องมันก็ตก กระพริบแบบติดๆดับๆสักพักพอคุณลุงเดินกลับเข้ามาในห้อง สิ่งที่พี่ชายคุณลุงเห็นก็คือ มันมีคนแก่เดินตามมาข้างๆลูกคุณลุงด้วย คนแก่คนนั้นกำลังหยอกล้อกับลูกของคุณลุง ลูกคุณลุงก็ร้องไห้เอามือปัดไปปัดมา ในตอนนั้นคนเป็นพี่ชายก็ขนลุกชาไปทั้งตัว แต่ไม่ได้หลับเขารับรู้หมดเห็นหมด แต่ขยับไม่ได้ พี่ชายของคุณลุงนั้นพยายามตะโกนออกมาสุดเสียง ว่าให้ออกไป อย่ามายุ่งกับเด็ก แต่เขาตะโกนเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงออกมา ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมันคือช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณลุงนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ พอคุณลุงตะโกนเรียกพี่ชาย เขานั้นถึงหลุดมาได้ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากสำหรับของคุณลุง และคุณลุงก็ได้กลับไปถามพยาบาล ซึ่งพยาบาลบอกว่าที่ห้องนั้นก่อนหน้านี้มีแม่ลูกเข้ามาแอดมิดตอนบ่าย แล้วก็มาขอย้ายห้องออกกลางดึกเลย บอกว่ามีอะไรมากวนใจจนเธอนั้นอยู่ไม่ได้ ส่วนอีกเคส เคยเห็นเป็นผู้หญิงแก่มานั่งมองอยู่ที่ปลายเตียง ซึ่งทุกอย่างตรงกับที่พี่ชายของคุณลุงเห็น และตั้งแต่ย้ายไปห้องใหม่ ก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆอีกเลย สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าชอน ชอนนั้นเป็นเซลล์น้องใหม่ เขานั้นเพิ่งทำงานที่นี่ได้ไม่ถึง1 เดือน ชอนนั้นจะวิ่งขายแถวปริมณฑลซะส่วนใหญ่ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาได้เข้าไปเสนอขายที่โรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งเขานั้นก็ขับรถเข้าไปจอดที่ลานจอดรถของโรงงาน ลานจอดรถของที่นี่จะมีเส้นสีขาวตีเป็นช่องจอดรถเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ แต่กลับมีช่องหนึ่งที่มันเตะตาของชอนอย่างมาก เพราะตรงปูนที่กั้นล้อนั้นถูกทาด้วยสีแดง และมันยังเป็นช่องเดียวจากที่จอดรถทั้งหมดประมาณ20 คัน และเขาก็ขับรถเข้าไปจอดตรงนั้น ซึ่งลานจอดก็ว่างอย่างมาก ไม่มีรถจอดเลยสักคัน และไม่รู้ว่าตอนนั้นอะไรมาดลใจ ทำให้ชอนไม่ลังเล และพุ่งเข้าไปจอดที่ช่องสีแดงนั้นทันที พอจอดรถเสร็จยังไม่ทันที่จะดับเครื่อง ชอนก็นึกขึ้นได้ว่า เขายังไม่ได้ผูกเนคไท เขาก็เลยหยิบเนคไทขึ้นมาผูก ระหว่างที่ผูกอยู่นั้น สายตาของเขาก็มองหายาม แล้วก็คิดในใจว่า เดี๋ยวจะต้องมียามมาไล่ให้ไปจอดที่อื่นแน่ๆ เพราะช่องสีแดงนี้คงเป็นที่จอดรถสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือห้ามจอดอะไรแบบนั้น แล้วจู่ๆชอนก็ได้ยินเสียงคนเคาะกระจกรถ และเสียงเคาะตรงนั้นมันดังมาจากฝั่งซ้าย เขาก็เลยพูดว่าขอโทษนะครับ เดี๋ยวขอผูกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวย้ายให้ครับ พร้อมกับหันไปดู แต่ทว่ามันไม่มีใครเลยตรงนั้น มองหารอบรถก็ไม่เจอใคร ทั้งที่ตรงนั้นเป็นลานกว้าง แต่ชอนเองก็ยังไม่ได้คิดอะไร คิดว่าสงสัยหูตัวเองคงฝาดไป ชอนมองกระจกมองหลังแล้วก็ผูกเนคไทต่อ แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกอีกครั้ง ดังมาจากกระจกหลัง ในตอนนั้นเขากำลังมองกระจกหลังเพื่อผูกเนคไทอยู่ แต่ทว่าไม่เห็นใครอยู่ข้างหลังรถเลย เขาเริ่มเอะใจแล้วก็คิดว่า หรือจะเป็นเสียงวิทยุ ซึ่งเขาก็ปิดวิทยุแล้วก็นั่งรอตั้งใจฟัง ตอนนี้ ทุกอย่างเงียบสงบ แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังที่กระจกทางขวา ฝั่งที่ชอนนั่งอยู่ ซึ่งเขาก็สะดุ้งรีบหันไปดูแต่ทว่าก็ไม่เจอใครอีกครั้ง ลองชะโงกหน้าไปดูข้างๆรถ แล้วก็ไม่มีใคร ครั้งนี้เขามั่นใจแล้วว่าต้องเจอดีเข้าแล้วอย่างแน่นอน คิดในใจว่า ในเมื่อมันมารอบคันแล้ว และเหลือแต่กระจกหน้าเท่านั้น เพื่อความชัวร์ เขาเลยตั้งหน้าตั้งตามองไปที่กระจกหน้าแบบไม่กระพริบตา แล้วมันก็มาอีกตามคาด เสียงเคาะกระจกรัวๆที่กระจกหน้าพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักอยู่ เสียงเหมือนเด็กผู้หญิง ก่อนที่จะหยุดไป เขานั่งอึ้งไปสักพักแล้วก็ถอนหายใจ เขาคิดในใจทันทีว่า โอเค มั่นใจแล้วว่าเจอดีแต่ว่าตอนนี้นัดลูกค้าเอาไว้ ขอผูกเนคไทให้เสร็จก่อนนะ แล้วชอนก็ผูกเนคไทต่อจนเสร็จ จนเมื่อเขานั้นประชุมเสร็จ ชอนก็ไปถามลูกค้าท่านหนึ่งว่า ทำไมที่จอดรถตรงนั้น ถึงเป็นสีแดง เขาบอกกับชอนว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ มันเป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว ชอนก็เล่าทุกอย่างให้เขาคนนั้นฟัง แต่ดูเหมือนว่า เขาจะไม่เชื่อ ชอนเลยบอกกับเขาอีกว่า ถ้าให้ผมเดาอะนะ ผมว่าน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ8 ขวบ จากนั้น ชอนก็ขึ้นรถและขับรถออกจากตรงนั้นอย่างระแวงหน้าระแวงหลัง ขณะที่รถออกจากประตูโรงงานไปได้ไม่นาน รถของชอนนั้นก็เกิดอาการขย่มขึ้นมา ขย่มแบบว่าขึ้นสุดลงสุดเลย ทั้งนั้นที่ถนนก็ไม่มีหลุม ตอนขามาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้ เขารีบจอดรถ แต่รถมันยังขย่มอยู่อย่างนั้น เหมือนมีใครไปยืนกระโดดอยู่บนหลังคา ด้วยความที่รถคันนี้เพิ่งซื้อมาได้ไม่นาน และมันก็โยกแรงเหมือนรถจะพัง ด้วยความที่เขานั้นเป็นคนห่วงรถอย่างมาก เลยตะโกนออกไปสุดเสียง มึงจะขย่มทำห่าอะไรวะ เดี๋ยวรถกูพัง ลงไปเดี๋ยวนี้เลยเด็กเวร ไม่งั้นนะกูเตะให้ตายอีกรอบเลย พอสิ้นเสียงรถก็หยุดขย่ม ชอนก็ขับรถต่อด้วยอารมณ์กลัวๆแต่บวกด้วยความโมโหมากกว่า แล้วเดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ลูกค้าคนนั้นก็ได้โทรมาหาชอนด้วยเสียงที่ตื่นเต้นอย่างมากว่า คุณชอนครับผมลองถามคนเก่าคนแก่แถวนี้ดูแล้วอะ ไอ้เรื่องที่คุณบอกว่า ตรงนั้นอะที่คุณถามผม ในวันที่มีรถบรรทุกมารับส่งของ เคยมีลูกคนงานไปวิ่งเล่นซนกันตรงนั้น และมีเด็กคนหนึ่งถูกรถบรรทุกถอยมาทับตายคาที่ เพราะคนขับเขาไม่เห็นว่า มีเด็กอยู่ท้ายรถ แล้วรอยเลือดตรงนั้นน่ะมันลบไม่ออก ช่างก็เลยไปทาสีแดงทับเอาไว้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด ที่ชอนตั้งคำถาม และในสุดท้ายคำตอบก็ได้มาเฉลยแล้ว สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆ10 ปีก่อน เป็นเรื่องของน้อย สาวโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี เธอนั้นอาศัยอยู่ที่หอพักใกล้ๆที่ทำงาน เนื่องจากบ้านของเธออยู่ไกล เดินทางไม่ค่อยสะดวก พอถึงสิ้นเดือน เธอถึงจะแวะกลับบ้านที่พัทยา มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอกลับไปที่บ้านที่พัทยาในตอนเย็นวันศุกร์ เธอไปถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่ม ก็นั่งคุยกับพ่อแม่ และทานข้าวกันตามปกติ จนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งก็ขึ้นห้องนอน บ้านของน้อยนั้นจะเป็นบ้าน2ชั้น ชั้นล่าง จะเป็นปูน ชั้นบนจะเป็นไม้ ห้องนอนของน้อยจะอยู่ที่ชั้น2 โดยที่เตียงจะอยู่ติดกับหน้าต่างเลย เวลามองออกไปจะเห็นบ้านข้างๆได้อย่างชัดเจน มีเพียงแค่ซอยเล็กๆเท่านั้น ที่กั้นระหว่างบ้านของน้อยกับเพื่อนบ้านไว้ คืนนั้นตอนเวลาประมาณ ตีหนึ่ง น้อยเองก็ตกใจตื่นขึ้นมา พอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ที่แว่วมาเบาๆ แต่ดังอยู่ต่อเนื่อง น้อยก็ลุกขึ้นมามองออกไปนอกหน้าต่างที่บ้านข้างๆของเธอ ก็เห็นว่าพี่พิมพ์นั้นเพื่อนบ้านที่รู้จักกัน หันหลังร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้าน น้อยเองก็คิดในใจว่า พี่เขาคงทะเลาะกับสามีเขา แล้วก็หนีกลับมาร้องไห้ที่บ้าน พี่พิมพ์นั้นเธออาศัยอยู่ที่บ้านข้างๆของน้อย เธอเองก็ได้แต่งงานมีครอบครัว และย้ายไปอยู่กับสามี ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน น้อยนั่งมองอยู่นาน ก็ไม่เห็นว่าพ่อกับแม่พี่พิมพ์จะออกมาดู น้อยจึงเรียกพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมายืนร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้าน แล้วพี่ไม่เรียกพ่อกับแม่ล่ะ พี่พิมพ์ที่ได้ยินแบบนั้น ก็หันหน้ามามองแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรจ้ะ และเธอก็หันกลับไปร้องไห้อีก น้อยเลยตัดสินใจออกจากห้อง ลงไปเพื่อจะไปหาพี่พิมพ์ที่หน้าบ้าน พอเดินไปถึง น้อยก็ถามพี่พิมพ์ว่า พี่พิมพ์ พี่เป็นอะไรเนี่ย ทำไมไม่เดินเข้าไปในบ้านล่ะ กลัวพ่อแม่จะว่าเหรอ พี่พิมพ์เองก็ตอบกลับมาเบาๆว่า เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มาเอง พี่พิมพ์ยืนก้มหน้าร้องไห้เบาๆตลอดเวลา ซึ่งน้อยนั้นก็ถามย้ำว่า แล้วพี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาร้องไห้ดึกๆแบบนี้ ไม่กลัวชาวบ้านเขาออกมาดูหรอ พี่พิมพ์ก็เลยเล่าให้ฟังว่า สามีพี่มันจับได้ว่า พี่แอบคุยกับผู้ชายอีกคน มันโกรธมาก มันตบตีพี่ แล้วก็ขู่จะเอาปืนยิงพี่ อีกเดี๋ยว มันก็คงจะตามมาที่นี่แหละ พิมพ์ที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลัวจะมีปัญหา เลยดึงมือพี่พิมพ์แล้วบอกว่า งั้นพี่มาหลบบ้านของน้อยก่อน รับรองว่าสามีพี่เนี่ยตามไม่เจอหรอก แต่พี่พิมพ์ก็กลับบอกว่า อย่าเลย อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่าให้มันเป็นไปตามทางของมันที่ควรจะเป็นเถอะ แต่น้อยก็ไม่ยอม พยายามดึงมือพี่พิมพ์ไปที่บ้าน แล้วน้อยก็พาพี่พิมพ์ขึ้นมาบนห้องนอนจนได้ เมื่อมาถึงห้องพี่พิมพ์ก็นั่งลงบนเตียงตรงปลายเท้า ส่วนน้อยนั้น ก็ขึ้นไปนั่งที่ตำแหน่งเดิมตรงหน้าต่าง เพื่อรอดูว่าสามีพี่พิมพ์จะมาตอนไหน พี่พิมพ์เองยังคงนั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ตลอดเวลา เวลาผ่านไปไม่นาน สามีพี่พิมพ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านพี่พิมพ์ แล้วก็ตะโกนอย่างหัวเสียว่า อีพิมพ์มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงออกมาเลย ตะโกนอยู่อย่างนั้น 2-3 รอบ แต่ก็ยังไม่มีใครออกมา น้อยเองก็แอบมองพี่พิมพ์ที่ยังคงก้มหน้าหันหลังให้น้อยอยู่ตลอดตรงปลายเท้า แต่มีอาการสั่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็น่าแปลกที่สามีพี่พิมพ์ตะโกนออกมาเสียงดังอย่างนั้นตั้งหลายรอบ แต่กลับไม่เห็นมีชาวบ้านแถวนั้นจะเปิดไฟ หรือออกมาดูเลย แล้วสักพักพ่อกับแม่ของพี่พิมพ์ก็เดินออกมาและพูดว่า มีอะไรกัน ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ดึกแล้วกลับไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่ แต่สามีของพี่พิมพ์กลับตอบมาว่า ไม่คุยอะไรทั้งนั้นน่ะ บอกอีพิมพ์ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นกูจะยิงเข้าไปในบ้านมึงเดี๋ยวนี้ พูดจบ สามีพี่พิมพ์ก็หยิบปืนออกมาจากกระเป๋าทันที ทำให้พ่อแม่ของเธอนั้นตกใจต้องร้องบอกว่า อย่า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 ทำ และขณะที่กำลังวุ่นวายอยู่นั่นเอง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากในบ้านและพูดว่า อย่านะพี่ เดี๋ยวโดนพ่อกับแม่ หนูยอมแล้ว หนูจะกลับบ้านพร้อมพี่แล้วอย่าทำอะไรเลย แล้วสามีพี่พิมพ์ก็ยิงผู้หญิงคนนั้น ซึ่งพ่อกับแม่พี่พิมพ์ก็โดนยิงไปด้วย จะล้มทั้งยืนนอนจมกองเลือด ตามด้วยการยิงตัวเองตายตาม พอถึงตอนนี้น้อยถึงกับอึ้งมากๆหูอึ้ง มือเย็น งงกับเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้า เพราะผู้หญิงที่เดินออกมาในบ้านนั้น คือพี่พิมพ์นั่นเอง แล้วคนที่นั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียงเป็นใครกัน น้อยหน้ามืดทันที ก่อนที่สติของเธอนั้นจะดับวูบไป เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือพี่พิมพ์พูดปนสะอื้นว่า บอกแล้ว ให้มันเป็นไปตามทางของมันที่ควรจะเป็นเถอะ น้อยมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนประมาณ6 โมงเช้า มีเสียงคนตะโกนเรียกว่า ไปทำอะไรตรงนั้น น้อยเองก็ตกใจตื่นมาท่านั่งบนเตียง แล้วหัวพับพิงอยู่ตรงขอบหน้าต่าง จนแม่เรียกอีกครั้ง น้อยจึงได้สติกลับมา น้อยเองก็ได้เล่าทุกอย่างที่เจอให้แม่ของเธอฟังทั้งน้ำตา แม่ได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจ บอกให้ใจเย็นๆ ฟังแม่นะ แม่ได้เล่าให้น้อยฟังว่า พี่พิมพ์และครอบครัวน่ะ ตายกันหมดบ้านเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว เพราะสามีของพี่พิมพ์น่ะ หึงอย่างมากที่พี่พิมพ์แอบมีผู้ชายคนอื่น ถึงได้บุกมาตามถึงที่บ้าน แล้วก็เป็นไปตามที่ลูกเห็นนั่นแหละ ตอนนี้บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว ที่แม่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะกลัวว่าลูกจะไม่กล้ากลับมาบ้าน พอพูดจบเท่านั้นแหละ น้อยเองก็หมดสติไปอีกครั้ง พอเธอฟื้นขึ้นมาก็มีชาวบ้านมากันเต็มบ้านไปหมด แล้วก็มีพระมาด้วยรูปหนึ่ง แม่เองก็บอกน้อยว่า พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณพี่พิมพ์ออกไปจากบ้านเราน่ะ เพราะน้อยนั้น ได้พาวิญญาณพี่พิมพ์เข้ามาในบ้าน ถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันไปทั้งหมู่บ้าน เหตุการณ์นั้นทำเอาน้อยป่วยจับไข้ไปหลายวัน หลังจากหายไข้ น้อยเองก็ได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่พิมพ์และครอบครัว และทุกครั้งที่น้อยกลับมาถึงบ้าน น้อยเองก็จะเลือกที่จะนอนที่ชั้นล่างแทน เพราะเรื่องที่เจอนั้นทำเอาน้อยไม่กล้าเข้าไปนอนที่ห้องของตัวเองเป็นปีเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของก้อย นักเรียนหญิงชั้นม.ปลาย เธอนั้นจะมีกลุ่มเพื่อนสนิทอยู่ทั้งหมด6คน แบ่งเป็นหญิง5คน และก็สาว2อีก1คน ช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้สอบปลายภาค หลายวิชาได้เริ่มมีการไล่สอบเก็บคะแนนกันบ้างแล้ว ยกเว้นวิชาดนตรีไทยที่ไม่มีการสอบ แต่จะให้ทุกห้องแบ่งกลุ่มแสดงการเล่นดนตรีไทยและขับร้องประกอบเพลง ในตอนนั้นเพื่อนในกลุ่มของก้อยที่ชื่อว่าบี เธอนั้นสนิทกับครูสอนดนตรีไทยที่โรงเรียนเก่า ทุกคนก็เลยตกลงกันว่า จะไปยืมเครื่องดนตรีไทยจากครูที่โรงเรียนเก่าของบี หลังเลิกเรียนไปกันเฉพาะคนที่มีหน้าที่เล่นดนตรี ส่วนที่เหลือนั้นก็อยู่ซ้อมร้องเพลงซ้อมการแสดงไป ด้วยความที่ก้อยเล่นอะไรไม่เป็น ร้องเพลงก็เพี้ยน ก้อยก็เลยได้รับหน้าที่ในการตีฉิ่ง ครูของบีนั้นที่ชื่อว่าครูสุชัย ครูสุชัยก็ได้พูดติดตลกกับกลุ่มของก้อยว่า ยืมไปไม่กลัวหรอ แต่ยืมไปแล้วนะ เอามาคืนพร้อมกันให้ครบนะ พวกของก้อยก็รับปาก หลังจากวันนั้น ก็แยกย้ายเอาเครื่องดนตรีที่ตัวเองเล่นกลับบ้านไปซ้อม คนที่ได้เครื่องดนตรีตัวใหญ่ๆก็ลำบากกันหน่อย ทั้งแบกไปแบกกลับ แต่ดีที่ก้อยนั้นเป็นแค่ฉิ่งเล็กๆแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดจากเพื่อนที่เล่นระนาด คือพยายามเล่นยังไงก็เล่นไม่ได้ เล่นผิดเล่นเพี้ยนจนโมโหเผลอปาไม้ระนาดเข้า พอวันต่อมาเพื่อนคนนี้ก็มาโรงเรียนด้วยสภาพหน้าซีดหมองคล้ำ คล้ายกับคนที่ไม่ได้นอน และก็เล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟังว่า เมื่อคืนกูเผลอหลับไปข้างๆระนาดเพราะว่ากูซ้อมจนถึงดึกเลย แล้วอยู่ดีๆนะ ระนาดอะก็ล้มลงมาทับ ตอนแรกกูก็งงๆเว้ยเลยตื่นไปนอนข้างบนห้อง แล้วทีนี้พอนอนต่อไปอีกสักพัก ก็ได้ยินเสียงคนเล่นระนาดอะดังมาจากข้างล่าง หลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดนี้ขึ้น ทำให้เพื่อนคนนี้กลัวไม่กล้าซ้อมระนาดอีกเลย จนมาถึงวันที่ต้องแสดง ทุกคนต้องมาซ้อมใหญ่ แต่ระหว่างที่ซ้อมใหญ่กันอยู่นั้นปรากฏว่า ทุกคนเล่นยังไงก็เล่นไม่ได้ จนเพื่อนที่เป็นกระเทยในกลุ่ม ได้ไปจุดธูปและชวนกันไปไหว้ขอขมาเครื่องดนตรีไทย พอถึงเวลาแสดงจริงกลับกลายเป็นว่าทุกคนเล่นได้ดีแบบไม่มีทิฏฐิเลย ได้คะแนนที่หนึ่งของระดับ เย็นวันเดียวกันนั้นที่ทุกคนต้องเอาเครื่องดนตรีไทยกลับไปคืนของครูบี แต่พอดีวันนั้นก้อยต้องรีบกลับบ้านเพราะคุณพ่อมารับเร็ว ก้อยก็เลยลืมเอาฉิ่งฝากเพื่อนไปคืน ซึ่งเธอนั้นก็เลยติดกระเป๋ากลับมาด้วย และก้อยก็ไม่ได้คิดอะไร คิดไว้ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยเอาไปคืนก็แล้วกัน วันนั้นพอกลับมาถึงบ้าน ก้อยก็นั่งเล่นคอมตามปกติ จนบีก็โทรมาบอกว่า วันนี้ที่เอาเครื่องดนตรีกลับไปคืนน่ะไม่เจอครูนะ แต่พอออกมาจากห้องก็เจอครูเดินผ่านมาพอดี ครูทักคำแรกเลยว่า เอาเครื่องดนตรีมาคืนไม่ครบใช่ไหม กูก็เลยบอกไปว่าฉิ่งอยู่ที่เพื่อนอีกคนค่ะ เขาลืมเอามาคืน แล้วครูก็บอกมาอีกว่า เจ้าของเขาอาจจะไปเตือนนะ ว่าอย่าลืมเอามาคืน ก่อนวางสาย บีก็ได้ย้ำกับก้อยอีกครั้งว่า ห้ามลืมเอาฉิ่งมาคืนเด็ดขาด หลังจากที่วางสายไป ก้อยรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เลยไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อก็เลยเอาฉิ่งไปวางไว้บนหิ้งพระ พอตกกลางคืน ทุกคนซึ่งนอนกันหมดแล้ว ก้อยนั้นนอนกับพ่อกับแม่เป็นปกติอยู่แล้วในทุกๆวัน เพราะเป็นคนขี้กลัว พอตกดึก เธอนั้นก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา เลยลุกจากที่นอนเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ ตอนเดินไปทุกอย่างก็ปกติ แต่ทว่าตอนเดินกลับนั้น เธอได้ยินเสียง เล่นเป็นจังหวะเนิบๆช้าๆดังมาจากข้างล่าง ก้อยนั้นก็รีบวิ่งขึ้นไปปลุกพ่อ แล้วก็เหมือนว่าพ่อนั้นคงจะได้ยินเหมือนกัน ด้วยความที่พ่อก้อยเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เขาเลยลงไปข้างล่างที่ห้องพระบอกว่าจะไปไหว้ขอขมา พอสักพัก พ่อนั้นก็กลับขึ้นมา พ่อบอกสั้นๆแค่ว่า พรุ่งนี้เอาไปคืนเขาด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาเล่นไม่ครบวง คืนนั้นทั้งคืนก้อยก็นอนไม่หลับอีกเลย พอเช้าวันต่อมา ก้อยนั้นก็เอาฉิ่งไปคืน ครูสุชัยก็ถามคำแรกว่า เป็นไง เอามาคืนแต่เช้าเลยเหรอ แล้วตั้งแต่นั้นมา ก้อยก็เป็นคนกลัวเครื่องดนตรีไทยทุกชนิดไปเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ